เออ ไปเลยครับ ตรงนี้หัวเลย ตอนนี้ก็ลงมาถึง วังเวียงครับ พอดีเรานัดพี่ปานไว้คนนี้นะครับ อ๋อ พอดีพี่เขาเป็นคนในพื้นที่นะครับ เป็นรถตุ๊กๆ ถ้าใครมาผมจะให้คอนแทคพี่เขาไว้นะครับ เพราะอะไรเราถึงนัด พอดีผมไป โพสต์ลงกลุ่มเที่ยวลาวด้วยตนตนเองนะครับ มีพี่คนนี้แนะนำวิธีการต่อรถผมนะครับ ว่ามายังไงไปยังไงนะครับ พี่เขาอยู่วังเวียงนะครับ แต่เราจะไปพักที่เมืองเฟือง พี่เขาใจดีนะครับ คนลาวใจดีมากก็เลยโทรไปจองที่พัก เมืองเฟืองให้ผมนะครับ ก็เลยจึงทำให้ผมมาที่นี่แล้วก็ติดต่อแกมานะครับ ที่พักผม walk in นะครับ วังเวียงที่พักเยอะนะครับ ผมไม่ได้จองนะครับ จะให้พี่ ปานนะครับ ขี่รถเลาะทั่วเมือง แกบอกว่าชอบอันไหนก็เอา ไม่ชอบก็ไม่เอานะครับ อันนี้ผมเหมา แปดร้อยนะครับ แปดร้อยนะครับ พาแกเที่ยว เที่ยวอย่างเดียวนะครับ อยากไปไหนพี่แกพาไปครับ ก็คือผมจะเหมาหมดเลย จุดแรกนะครับ พี่ปานพาเรามาสอบถามโรงแรม Riverview นะครับ ตรงนี้คือแม่น้ำซองนะครับ แม่น้ำซองจะไหลผ่านเมือง วังเวียงนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ สวยนะครับ อ่า แกบอกว่าชอบก็เอา ไม่ชอบก็ไม่เอานะครับ เราก็เดินมาถาม โรงแรม Riverview นะครับ คืนละ แปดร้อย บาท ที่พักก็ว่างเยอะนะครับ ผมว่า walk in เข้ามาก็น่าจะได้ ไม่ต้องจองก็ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะมีเยอะ ตอนนี้นะครับเราจะไปดูที่พักในเมืองนะครับ เป้าหมายที่เรามา ที่วังเวียงนะครับ ก็คือเราจะมาเที่ยวผับนะครับ ก็คือร้านเหล้าขึ้นชื่อของที่นี่เขาเรียกมันชื่อว่าซากุระนะครับ เราก็เลยให้พี่ปานนะครับพาเราไปพักใกล้ถนนคนเดินแล้วก็ร้านเหล้านะครับ เราจะไปดูนะครับว่าผับลาวอย่างเงี้ยเป็นยังไงเนาะ อันนี้เป็นโรงแรมพิมพ์
พิมพ์เมืองเจริญครับ
พิมพ์เมืองเจริญนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไป
ครับ
ถามราคาดู
ตามราคาดู
โรงแรมนี้นะครับ คืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นห้อง standard นะครับ ถามว่าเอาไหม ก็ยังนะครับ ทริปนี้จะประหยัดที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไป แวะถาม
ต่อเลยก็ได้
ต่อก็ได้
แวะถามก่อน โรงแรมตรงนี้นะครับ เริ่มต้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมต้องไปสื่อสารกับพี่ปานใหม่ว่า ขอที่มันถูกกว่านี้ได้ไหม กลับมาขึ้นรถอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราแจ้งพี่พี่ปานไปแล้วว่า พี่ผมขอถูกๆหน่อยนะ สักไม่เกินแปดร้อยเนาะ แต่พี่แกก็บอกว่ามีอยู่ห้องนึง สี่ร้อย บาทนะครับ ชอบเหมือนเดิมครับ แกบอกว่าไปดูก่อน ชอบก็เอาไม่ชอบก็ไม่เอาไม่เป็นไรนะครับ ได้ใจ เดี๋ยวผมให้คอนแทคนะคนนี้
อันนี้ก็ที่พักอยู่แต่ว่าก็พอพักได้
อ๋อ ชื่อ ชื่ออะไรครับพี่
อ่าพุทธ พุทธพิมพ์เมืองครับ
อ่า พุทธพิมพ์เมือง
ครับ
มาโรงแรมพุทธพิมพ์เมืองนะครับ หลังจากที่เราบอกไว้นะครับว่าขอไม่แพง คืนเท่าไหร่นะครับ
สี่แสนสองแสนกีบ
สองแสน เออ
มี
สองแสนกีบ สี่ร้อย
มีมีห้องให้ดู
พี่มีคนไทยมาพักเยอะไหมครับ
มีอ่าอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว
คนไทยมีแต่ว่าเป็นผู้สูงวัย
อ๋อ ตรงนี้เราขึ้นมาดูตรงชั้นสอง ผมดู เออ ได้ได้ ผมดูตรงชั้นหนึ่งแล้ว มันสวยนะ แต่คุณดูชั้นสองเดี๋ยวครับ เฮ้ย very good เห็นไหม แต่ห้องมันไม่มีระเบียง แต่มันจะมีตรง ตรงเนี้ยออกมานิดหน่อย
ภูเขาพอดีแหละ
อ่ะ นิดหน่อยแค่นี้นะครับ พอได้มาหน้าขาวยืนแสดง เอ็ม วี นะครับ สรุปเราได้ตรงนี้นะครับ พักสองคืน เดี๋ยวผมทิ้งคอนแทคของพี่อยู่เคาน์เตอร์ให้นะครับ จะเป็นไลน์ นะครับ ลงไปเก็บกระเป๋าขึ้นมานะครับ พอดีเรานัดพี่ปานไว้ สิบสองโมงนะครับ ก็คือ เที่ยงเนาะ พี่ปานจะพาเราไปปีนผาหนามไซนะครับ เดี๋ยวผมขออาบน้ำแต่งตัวนะครับ แต่งตัวมาดๆก่อน เดี๋ยวไปปีนผาหนามไซกันนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนแรกพี่ปาน นัดเราเที่ยงนะครับ แต่โทรมาบอก สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ครับ
นะพี่เนาะ
อันนี้ไปไหนก่อนคะ
เออ ไปก่อนก็ไปก่อน
เอ่อ คุณจะไปแลกเงินไหมหรือว่าโอเคไหม กินข้าวไหม
ไปแลกเงิน
ก็แจ้งพี่ปานนะครับ บอกว่า ไปแลกเงินก่อนนะครับ พอดีเราแลกเงินมา มันไม่พอนะครับ ก็เลยไปแลกเงินแล้วก็จะไปกินข้าวนะครับ แล้วก็จะไปปีนผาหนามไซนะครับ เอ่อสำหรับใครที่มานะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่แลกเงินนะครับเขาจะมีเอกชนเปิดรับแลกเงินนะครับ ที่นี่มี มีธนาคารกรุงเทพด้วยเนาะพี่เนาะใช่ไหม Bangkok Bank แล้วก็เป็นเอกชนด้วยนะครับเป็นเอกชนที่เขารับแลกเลย แลกเงินเสร็จแล้วแล้วก็ไป กินข้าวกัน ซึ่งผมแจ้งพี่ปานว่าไปกินอาหารพื้นถิ่นนะครับ ก็แล้วแต่พี่ปานจะพาเราไปเลย เรียบร้อยนะครับ ข้าวเที่ยงของเรากินหมดไปสองแสน สองแสนอร่อยครับ อร่อยครับสองแสนหนึ่งหมื่นนะครับ แต่แต่ผมรู้สึกว่าผมมาที่นี่อาหารอร่อยทุกที่
อร่อยทุกที่เลย
ตั้งแต่ตั้งแต่ผมไปเมืองเฟืองอาหารก็อร่อยมากครับ ตรงนี้เราก็ มาถึง จุดชมวิวผาหนามไซ นะครับ พี่เขาบอกว่าเดินเข้ามาแล้วก็ไปซื้อตั๋ว คนขายตั๋วเขานอนเปลอยู่ โคตรชิว ทางจะเละหน่อยนะครับ ซื้อตั๋วคนละเท่าไหร่ครับ
สองหมื่น
สองหมื่น ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาแล้วนะครับ พอดีเจอพี่อยู่ข้างล่าง เขาบอกว่าโชคดีนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าแต่ละคนลงไปพากันอาบน้ำหมดเลยนะครับ เปื้อนกันหมดนะครับพอดีฝน มันเพิ่งตกแล้วทางค่อนข้างลื่น พี่เขาบอกว่าแนะนำว่า เอากระเป๋าออกให้หมด น้ำไม่ต้องถือขึ้นมา เปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้น มือสองข้างจะต้องว่างนะครับ เพราะว่ามือมันจะต้องจับ เขาบอกว่า สี่สิบ นาทีถึงนะครับ ทางก็ค่อนข้างยากนะครับ
ยากอะ
มันลื่นนะ เอาจริงๆ เห็นเท้าพี่สองคนตะกี้ไหม แกบอกว่าขาลงก็จะเป็นเหมือนผมนี่แหละครับ บ้า ผมเก่งกระดอก ผมไม่รู้ว่าผมเป็นยังไงแต่ผมเก่งไว้ก่อน ผมจะบ่เปื้อนเลยถ้าเบิ่ง อีกอย่างหนึ่งที่ควรเตรียมมา น่าจะเป็น ซอฟเฟล ยากันยุง มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเราเข้าหา ธรรมชาติ มันก็ต้องมี สัตว์ธรรมชาติอยู่แล้ว ผมว่าถ้าถ้าฝนมันไม่ตกอย่างเงี้ยเนาะ ผมตีลังกาขึ้นก็ได้ได้กันฝนมาตกเนี่ย เมื่อเราขึ้นมาแล้ว เราก็จะพบเจ้าหน้าที่พูดมาว่า เจ้าขึ้นมาผิดหม่องต่อ <laughs> เจ้าขึ้นมาผิดหม่อง เจ้าขึ้นมายังหนี เมื่อ เมื่อเราขึ้นมานะครับ มันมีจุด หลบแดดหลบฝนตรงนี้ที่เดียว ที่เดียวจริงๆนะครับ มันสมกับที่เราปีนขึ้นมานะครับ มันจะเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา มันสวยนะครับ จุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ จะเป็นรถมอไซค์อยู่ด้านหลัง ตรงนั้นเราต้องต่อคิวกัน นะครับ มันจะมีธง ธงลาวโบกนะครับ อัปเดตตอนนี้นะครับ ฝนตกนะครับ แค่ตอนที่เราขึ้นมาคือฝนมันหยุดแล้วนะครับ มัน มันเละนะครับ ตอนลงก็ คงจะเหนื่อยนะครับ สำหรับใครขึ้นมานะครับ เอาขวดน้ำมาเนาะ เอาขึ้นมาได้นะครับ แต่เขาจะมีที่ ตรงนี้ ทิ้งขยะนะครับ เดี๋ยวเราก็ทิ้งหรือเก็บลงไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราขอ ลงไปก่อนนะครับ อ่า แต่นี่ก็อีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะถึงข้างล่างแล้วเนาะ อ่า เหมือนเดิมครับ ผมบอกว่าผมจะไม่เปื้อน อืม ก็มีนิดหน่อยครับ ก็มีแผลตรงเนี้ย เห็นไหม เออ มีแผล ลื่นลงมาดีแขนไม่หักนะ ก็ไม่เป็นไร ก็เราไม่เปื้อนเท่าไหร่ครับ